เทพประเสริฐค่ะ
โรงเรียนเดียวกันเหรอคะ แล้วเล่นเครื่องดนตรีอะไรคะ
ขิมค่ะ
นะครับวันนี้จะมาบรรเลงเพลงอะไรเอ่ย
เออเพลงอะไรนะเออเพลงอะไรนะ อ๋อของของทรงเครื่องสองชั้นค่ะ
ฮะ อ๋อมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมคะ
อืม
<laughs> อ่าโชคดีนะคะเล่นให้ดีๆค่ะ
ผมก็สำหรับการประกวดในครั้งนี้นะครับเป็นจัดขึ้น เอ่อเป็นประจำทุกปีนะครับ เอ่อเราจัดต่อเนื่องมาสิบกว่าปีแล้วนะครับเป็นการประกวดดนตรีนะครับภายในและภายนอก เอ่อสำหรับดนตรีไทยนี้เราใช้ชื่อว่าการประกวดดนตรีอโศกสังคีตนะครับซึ่งเป็น หนึ่งในการประกวด ของโรงเรียนในงาน เอส จี Music Festival นะครับในครั้งนี้
นอกจากมีการประกวดดนตรีไทยที่เรากำลังจะเริ่มขึ้นเร็วๆนี้แล้วมีการประกวดหรือกิจกรรมอะไรอื่นอีกไหมครับ
ครับในครั้งนี้เนี่ยพิเศษก็คือเป็นการเฉลิมฉลอง โรงเรียนในครบหนึ่งร้อยปีนะครับเรามีการประกวดเรามีการจัดนิทรรศการวันวิชาการนะครับซึ่งจัดผ่านไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยการประกวดดนตรี เอส จี Music Festival เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสัปดาห์วิชาการเพื่อเฉลิมฉลองโรงเรียนร้อยปีนะครับการประกวดดนตรีเรามีทั้งหมด ปีนี้เรามีทั้งหมดห้าประเภทนะครับหนึ่งคือดนตรีไทยนะครับซึ่งจะกำลังจะเริ่มประกวดสองตอนนี้เราจะประกวดพร้อมกันนะครับก็คือการแข่งขันเต้นนะครับแล้วก็การแข่งขันวงสตริงแล้วก็การประกวดภาพยนตร์สั้นหรือหนังสั้นนะครับแล้วก็ที่ผ่านไปแล้วเมื่อวันศุกร์ก็คือการประกวดเอาวงโฟกซองครับมีทั้งหมดห้ารายการด้วยกันครับ
อ๋อ เพราะว่าอโศกเนี่ยเป็นต้นไม้ประจำโรงเรียน แล้วก็ตอนที่มีประกวดปีแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็เลยคิดกันว่า เอ๊ะ เขาก็มีสังคีตศาลา มีสังคีตนู่นสังคีตนี่ เซนต์คาเบรียลจะมีอะไรเป็นชื่อของตัวเองดีก็นึกขึ้นได้ว่า ก็เอาชื่อต้นไม้ประจำโรงเรียนคือต้นอโศก ก็เป็นชื่ออโศกสังคีตครับ เมื่อก่อนก็เป็นประกวดสำหรับภายในแล้วก็โรงเรียนในเครือของเซนต์คาเบรียลแล้วก็ในเครือคาทอลิก แต่พอปีถัดๆมาก็เริ่มเปิด open มากขึ้นเป็นโรงเรียน โรงเรียนทั่วๆไป โรงเรียนสพททั่วไป สพม สพป แล้วก็ แต่ละปีก็จะมีความ หลากหลายก็คือบางปีก็เป็นเดี่ยวบ้าง บางปีก็เป็นวง มีร้องบ้าง บางปีก็ เป็นเครื่องมือต่างๆ แล้วแต่ว่าปีนั้นกรรมการเขาจะประกวดอะไรกัน แล้วแต่ มติกรรมการครับ
มีการเอ่อปรับเรื่องประเภทของการประกวดไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับแล้วความตื่นตัวของนักเรียนของเซนต์คาเบรียลเองซึ่งเป็นเจ้าภาพนี่เป็นอย่างไรบ้างครับ
ของเจ้าภาพเองก็มีบ้าง บางรายการนะครับ แต่บางบางรายการก็ต้องยอมรับบางทีเราก็ไม่มีไม่มีเด็ก แต่ว่าเราก็ต้องก็ต้องเปิด โอกาสให้กับเด็กอื่นๆด้วย เพราะในฐานะที่โรงเรียนเซนต์คาเบรียลเป็นโรงเรียนใหญ่ แล้วก็เรามีศักยภาพในการจัดการประกวดเนี่ย อย่างน้อยๆเราก็ต้อง ในส่วนของประกวดภายในเรามีของเราอยู่แล้วนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเราประกวดเพื่อให้เด็กภายนอกได้มีพื้นที่ได้มีโอกาสในการทำกิจกรรมพวกนี้ แล้วปีนี้โควิดด้วย สถานที่ประกวดมันน้อย
ครับ
ก็เลยคิดว่า ก็ ไหนๆก็ร้อยปีวิชาการด้วย แล้วก็เลยร้อยปีเซนต์คาเบรียลด้วยก็เลยก็เลยจัด
ครับ
ครับ ปีหน้าคิดว่าน่าจะกลับมาเป็นไอ้ Music Festival เหมือนเดิมครับ
ครับเอ่อนักเรียนโรงเรียนเซนต์คาเบรียลก็ได้เห็นเอ่อโรงเรียนอื่นๆด้วยที่เข้ามาบรรเลงในนี้ใช่ไหมครับ
ใช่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 ครับใช่ครับ
นะครับแล้วเห็นพัฒนาการของเด็กๆที่มาประกวดที่นี่บ้างไหมครับ
เห็นครับเด็กบางคนมาทุกปีเลย มาตั้งแต่ประถม ปีนี้ประกวดระดับประถมก็เด็กคนนี้ก็มาพอปีหน้าอ่าเป็นระดับมัธยม เด็กบางคนก็เปลี่ยนจากประถมขึ้นมาอยู่มัธยมก็มาอีกบางคนก็ มาทุกปีจนจบม หก ก็มีครับ
ครับ เอ่อสามารถติดตามข่าวสารการประกวดหรือว่าสำหรับครั้งต่อไปได้อย่างไรครับ
มีมาเรื่อยๆอ่ามีเพจมีเพจของของ ของโรงเรียนเพจของดนตรีโดยเฉพาะเลยของงานดนตรีโดยเฉพาะเลยครับสามารถสามารถติดต่อได้ใน Facebook หรือใน สื่อโซเชียลทั่วไปครับในเว็บไซต์โรงเรียนก็มีครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ